สวัสดีค่ะทุกท่าน ตุ๊กรายงานสดจากหน้าแปลงที่ดินที่เราจะเปิดให้จองในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงเลยนะคะ อยู่ใกล้กับร้านกาแฟมองเทอคาเฟ่นะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เบื้องหน้าของเรานี้นะคะ คือฟ้ารุ้งงามหลังฝนตกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ โค้งของสายลุงนะคะที่กำลังกินน้ำนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆของหน้าแปลงนะคะ ที่ดินฝั่งนี้นะคะคือโซน B นะคะ ที่เราจะประกาศขายนะคะ จากปกติค่ะตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ วันเดียวเท่านั้นนะคะ เราขายตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะคือบรรยากาศของโซน C ค่ะ เนี่ยค่ะแปลงละ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาถึง สองร้อยเก้าสิบหก ตารางวานะคะ สำหรับโซน C ค่ะ แต่โซน B นี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้น สามร้อยยี่สิบ ตารางวาถึง สามร้อยหกสิบสี่ ตารางวานะคะ วันนี้ค่ะ เรานำธงมาปักหน้าแปลงที่ดินนะคะ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะตรงที่เราประกาศขายนี้นะคะ อยู่ติดถนนนยสามศูนย์สองสองค่ะ อยู่ช่วงกิโลเมตรที่สองนะคะ ที่เราจะนำมาจัดโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ เรามาพบกันที่หน้าแปลงที่ดินค่ะ เวลา แปดนาฬิกานะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะเตรียมเงินดาวมาให้พร้อมนะคะ เงินดาวเพียงแปลงละ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปเท่านั้นค่ะ ถ้าอยากดาวน้อยก็เตรียมเงินอย่างน้อย ห้าหมื่น นะคะ หรือจะดาวสูงสูง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะซื้อสดโฉนดเราก็พร้อมโอนอยู่แล้วค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาตุ๊กเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ